สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ผม
ปัชชี่ครับแล้ว
พัตเตอร์ครับ
ครับ
วันนี้เรามาจะมาชิมหนังปลาแซลมอนกันนะครับเรามาเริ่มที่รสชาติแรกเลยเป็น หนัง
รสชาติดั้งเดิม
ดั้งเดิมนะครับนี่
ภาษาอังกฤษเรียกว่า original
original ใช่ original
ลองนะคะ
จะแกะให้ชิหน่อย
ถุง150 บาทนะคะ
ถึง150 บาทกับ 179
แล้วก็เป็นไข่เค็ม 170ตรงนั้น150
เชิญครับอาเซีย
แต่ทีนี้เวลาชิมให้หักทีละนิดละนิดเพราะมันมีหลายชิ้น
หัก
หักเลยเพราะว่าเดี๋ยวมันไม่ทัน เดี๋ยวคลิปมันจะยาว
จืดอะ เอาเกลือเลยนิด
เป็นยังไงบ้าง แล้วยังไงบ้างมันไหม
ไม่มันกรอบๆ
กรอบๆมันๆ แล้วรสชาติเป็นยังไงบ้าง ก็คือหนังปลาก็คือเหมือนว่ารส original ก็คือไม่ผสมแบบไม่ใส่พริกไม่ใส่อะไร
เค็มเค็มหวานหวาน
ฮะ
เค็มเค็มหวานหวาน
มันๆเค็มๆหวานๆมันๆใช่ไหม ลองดูดิ
กินง่าย
อร่อยอร่อย
อร่อยไหม เหมาะกับกินอันนี้ไหมกินกับบะหมี่ไหม
ข้าวเหนียว
บะหมี่ได้ไหมกินกับบะหมี่ของ
ได้อยู่ได้อยู่ กินกับบะหมี่ได้
ไปรสต่อไปครับพี่ปัตเตอร์ปิดฝา แล้วก็ขอเป็นรสกระเทียมพริกไทยครับ
โอ้ยยังไม่เปิดว่าพริกล่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพี่จะสุดท้ายนะลูก เปิดเร็วๆเร็วๆก็คลิปมันจะยาว
แล้วก็
พี่หมูเปิดดิ
รสชาติที่สอง
เร็วๆลูกพี่หมูเปิดให้เดี๋ยวเขาจะเอา
เป็นกระเทียมพริกไทยนะครับ
มือเร็วๆครับเป็นง่อยละ
เป็นรสชาติที่สอง
รสชาติที่สองนะครับ หักครีมเลยอันนี้เป็นของเขาทั้งคู่4ถุงนี้นะคะเดี๋ยวก็ให้เขาทยอยกินทั้งวัน
งั้นเอานี้ชื่อให้ชื่อ
มึงใส่หน้ากากดีกว่านะพัตเตอร์
<laughs> อร่อย รสนี้เคยกินแล้วอร่อยมาก
หอมไหมหอมไหม
หอมหอม
หอมอะไรลูก
หอมกระเทียม
กินก็ได้ หอมกระเทียม อร่อยไหมพี่พัตเตอร์
อร่อยมาก
เพื่อนๆต่อไป
ใช่มันกรอบ
อันนี้แหละที่ผมชอบกิน
รีวิวลูกเก่งมากเก่งมากนะคะมีแต่คนบอกว่าหล่อน่ารัก
ๆรสชาติที่สาม รสชาติที่สามเป็นไข่เค็ม
ไข่เค็ม
แกะสิ
อร่อยอยู่
มือไม่ว่างอ่ะ
อร่อยอยู่
รีบแกะรีบแกะ
อย่าไปโดนเสื้อนะลูกอย่าไปป้ายเสื้อป้ายมือไม่เอาสกปรก
บอกกำลังอร่อยอยู่กำลังอร่อยอยู่
รสชาติไข่เค็มไม่เคยกินเลย
ถามจริง
ใช่
เฮ้ยงงแล้ว
อร่อยนะ
ไม่เคยฝากไปให้กินเหรอ
ปะ
และจะติดใจและจะติดใจมีแค่กระเทียมกับหม่าล่าใช่ไหม
ผมไม่เคยกินของไข่เค็ม ใช่
เอาเหรอเอาลองไข่เค็ม
กลิ่นชัวมาเลยหัก
ดมก่อนดมก่อนดมว่าไข่เค็มไหม
เค็มชัวร์
อ่ะ
กรอบๆอร่อย
มันไหมลูก
มันอันนี้มัน
มันไหม มัน
อันนี้มัน
แล้วหอมไข่เค็มไหม
หอม
อร่อยไหม
มีไข่เค็มผสม
เข้าถึงไข่เค็มชัวร์
อืม
เข้าถึงไข่เค็มชัวร์
ไข่
ใช่มีไข่เค็มด้วย
นี่เด็กๆชอบกินนะคะถุงนี้170 บาทถุงเดียวนอกนั้น150 รสพริกแล้วทีนี้
รสต่อไป
ลงนรกกันซะ
รสพริกอ่า
มึงลงนรกกันซะ
อ่า
ทีนี้เจอแล้ว ลงนรกแล้วเผ็ดแล้ว
รสชาติสุดท้ายเป็นรสชาติพริก
คนละครึ่งแบ่งคนละครึ่ง
กินนิดนึงเดี๋ยวเผ็ดไป เดี๋ยวมึงโดน
ก็มันเผ็ดอ่ะเนี่ย
เอาไปเลย อ่ะเอาดีๆเอาดีๆอ่ะ
แค่นี้นะ
ถือชิ้นโตๆก่อนถือหยิบชิ้นโตๆกินน้อยๆก็ได้ไม่เป็นไร
ไม่เอา
มันก็หวานดีนะ
ชิ้นโตๆให้เขาเห็นชิ้นใหญ่มาก
เอาชิ้นใหญ่เอาพี่ลองกิน
ไม่ไหวแล้ว
พี่เตอร์กินเยอะใหญ่ไปไหมหัก
โอ้ my god
หักหักหัก
ครึ่งนึง ไหวหมดเหรอ ไม่หมดก็หักเอาครึ่งนึง อีดอกแต่นี้มึงรีวิวนะเว้ย
มันเผ็ด
เผ็ด
โอเคสำหรับเด็ก
เด็กกินไม่ได้อ่ะ
โอเคสำหรับเด็ก
เข้าใจนะ
เออเฮียมึงรีวิวหรือมึงไล่ร้านกูวะอีดอก
ตรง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 
โอเค เยี่ยมมึงเด็กได้เท่ากับ3รส
ต้องไหม
อีดอกรีวิวอีดอกไล่ร้านกูเลย มึงเผาโรงงานกูดีกว่าไป โอเคไหม
แต่มันก็อร่อยนะรสพริกอะ
อร่อยอยู่อร่อยหวานๆ
หวานดีนะ อร่อย
เด็กแต่ว่าเด็กก็กินน้อยหน่อย
เผ็ดๆ
เด็กกินน้อยหน่อยนะคะ
ไม่ไหวละ
โอเค bye bye ครับสวัสดีก่อน
สวัสดีครัับ
สวัสดีคร บ
บ๊ายบาย